เอ้าตอนนี้พี่เสือนะครับกำลังจะตามมาดูโชว์ crocodile หรือโชว์จระเข้ของเรานะ ที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะครับ มา2คนแล้ว โอ้เรามีไก่ทอง2คนนะครับที่นี่ จระเข้เยอะมากนะทุกคนดูดิ นี่ โอ้ นอนอยู่นี่1ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนี่โอ้โหเป็นกองเลยนะฮะเอ้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่เขาจะมีโชว์อะไรกันบ้างนะครับทุกคนไปเลย
ซึ่งตามธรรมชาติแล้วจระเข้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะชอบอากาศที่ชื้นทักทายอย่างเป็นจระเข้โอ้โห โอ้
โอ้โห ทักทายกันแบบ
เรียกว่า
แม่ ลากมายังกับลากของ
จุดระวังก็แซงเราได้ครับ
โอ้โห เป็นการปลุกจระเข้เหรอ
ไม่ได้สิ่งที่บอก
ตัวไม่น้อยเลยนะเนี่ย
แซงเรียบร้อยแล้วเนาะ ดึงหางจระเข้หน้าตรงลงไปเสียกันซะหน่อย ต้องบอกว่าดึงหางลากมานี่หน้าจะตก นี่หยุดสต็อป นี่ต้องไปไม่พอแล้วกันแค่นี้
โอ้โหตัวนี้ไม่เดินครับตัวนี้ไม่เดินครับทุกคน ตัวนี้มันไม่เดินครับทุกคนนี่ เอ้ย
ห่างแล้ว ว่ากันเนาะ เป็นของ
เอาละมาแล้วฮะ
มาแล้วบอกให้หยุดสต็อป บอกให้นอนตรงจุด
แน่นอนแน่นอนแน่นอนนะครับ
สักเซนเซอร์ลาเอ้ยยี สักก็แก่ก็ยี ขยับขึ้นข้างบนจะเสื้อด้วยนะ
เอาเดินหลบก็ไม่ได้เดินข้ามกันซะเลย <laughs> ต้องมาช่วยกัน2คน <laughs> ครับนี่ครับ โอ้โห ตรงจุดหรือยังเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าเขาจะไป แสดงอะไรให้เราดูนะครับ
เอาตัวมันมาเนาะ จ้ะ โอ้โห
โอ้
มิสเตอร์สันบอกมิสเตอร์โทนี่ I smile กว้างไปเลยครับ
จระเข้ยิ้มได้ด้วยเหรอ
ยิ้มหวาน
ตกใจหมดเลย
จระเข้สวัสดียังไงมาดูฉากนี้ ดูที่มือนักแสดงข้างโซ่ นี่โชว์ให้ดูกันแล้ว
โอ้ย
คุณหมอ โอ้โห
ยังครบยังครบ อ้าว
ครบทีเดียวครับ เสือก็ต้องมีเสือ ปากต่อไปครับ
โอ้โห
ปากให้คุณหมอเราคุณหมอเกียรติศักดิ์นะครับ คุณหมอการเรียง
<laughs> คุณหมอเอาไปแล้วตัวนี้หนีแล้ว
สวยๆกันทีเดียวเลยครับ จัดแผงลากกันซะก่อนคุณหมอเกียรติศักดิ์เลย control ตัวเลขกันซะก่อนคุณหมอนะ นี่หางตัวเลขกันซะก่อน
ตัวนี้ใหญ่มากนะครับทุกคนครับ
นอนตรงจุดถูกที่ถูกทางกันซะก่อนครับ อ้าปาก open your mouth 张开嘴 Oh, this time Mr. เกียรติศักดิ์ sleeping on the back of a crocodile
ตบ
ถามว่าอ้าปากมองไม่ต้องอ้าปากมองสูงกันเลยครับ
โอ้
จะได้ไม่กินก็เยอะจากไทยครับ
ดูทำง่ายนะ
Safety safety ไม่ไทย อ้าปากมองไม่ต้องอ้าปากมองสูงกันเลย เคาะเคาะเคาะอยู่ซะก่อนนะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนครับแสดงฉากนี้อันตรายเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม เอาละครับคุณหมอเกียรติศักดิ์ ปากมองไม่ต้องอ้าปากมองสูงกันเลยคุณหมอเนาะ ปากมองไม่มั่นใจกันแล้ว ไม่รอช้าท่านผู้ชมครับแสดงเต้าปากคอคอคอเต็มคำเอา เอากันโต
อย่า
ผมคุณหมอเรา
สุดยอดครับสุดยอด
เออหยีเสือโถ เสือโถเออหยีเสือโถเสือ ที่เรียกอยู่ตรงนี้จับตาดูทีเดียวเลยครับ ปากมองไม่ต้องอ้าปากมองสูงกันซะก่อน ปากด้านหลังอ้าปากมองหาอกเข้าใจกันทีเดียวโชว์แขน ปากหลังตีมาเออหยีเสือโถ เว้ อ้าปากยังกว้างอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ลิ้นใช่ไหม คล้ายๆกระพุ้งแก้มมันไหม
บนเสร็จครับ
<laughs>
โอเค พร้อมแล้วแสดง
โอเคครับโอเคครับทุกคนครับ
ลงน้ำก็ต้องสูงสไลด์กันเลยล่างน้ำกำลังโชว์แหปากเปิด
เฮ้ย เฮ้ย
เจ้า มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยคุณหมอ ว่างเปล่าครับทีเดียวครับ ไปแล้วเจ้า เราสร้างชีพบอยปืนมา
โอ้ กะระยะแม่นมากนะครับ <laughs>
รถการหมอ รถการเฮ้ย คอกระดาษ บอกตัวนี้อ้าปากโอเพ่นอยู่มาพร้อมแล้ว เราคาราว่าไปชี้มือ โลก
เออ
มาปากลั่นมาศีรษะว่าไปย้อน
เอาเข้าไปแล้ว แต่ว่าในระหว่างเข้าไปนะครับ ไอตัวนี้ก็เดินอยู่นะทุกคน เฮ้ย
ไม่ไหวทีเดียวคุณหมอ
นิ่งมากนิ่งมากนิ่งมาก